เป็นเบนซ์นะครับ ก็ตอนนี้มันหกหกหกเจ็ด
ตอนนี้รถเหลือสามเจ็ดแล้วครับ
มาด้าสาม สามหมื่นเก้าจากราคารถเมื่อก่อนก็ประมาณ แปดเก้าแสน สวิฟนี่ก็เหลือหลักหมื่นนะ
เก้าหมื่นครับคันนี้ไม่ถึงแสนฮะ
L เปล่า ซิลฟี่แสนนิดๆอ่ะโอ้โหเมื่อก่อนมันแปดแสนกว่าเลยนะ
เราเปิดแสนแสนกับอีกห้าพัน
อืม
แสนเศษเศษไม่เรียกแสนต้นได้แสนเศษเศษหกหมื่น
โอเค Vios อีกหนึ่งคัน ราคาอยู่ประมาณ สองแสนหกหมื่น นะครับ การนี้ แปดหมื่นสองหมื่น แบรนด์เทสลานะครับเราเลยได้รถมาละ
ครับ ผมว่าน่าจะเป็นคันแรกของลาวแล้วด้วยคันนี้
ใช่ น่าจะเป็นเทสลาคันแรกเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกค้าสวัสดีครับ
วันนี้ special อีกแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็เลยได้เกียรติจากแบรนด์เทสลานะครับเราเลยได้รถมาละเข้ามาอยู่ในลานเราด้วย
ครับ อืม
นี่เลยให้ดูนะครับ เป็นเทสลาโมเดลสาม
โมเดลสาม
ครับ คันแรกๆเลยมั้งที่เราได้รีวิวแบบเต็ม
ผมว่าน่าจะเป็นคันแรกของลาวแล้วด้วยคันนี้
ๆ ใช่ น่าจะเป็นเทสลาคันแรกเลยนะครับ ถ้าคุณมี งบประมาณพอที่จะซื้อรถราคาสองล้านกว่า อยากได้เทคโนโลยีขนาดนี้ อยากได้
ครับ
อะไรที่มันมาแบบโหจัดเต็มอ่ะ ไม่มีอะไรเลยชอบกินคลีนนะ ลองถามใจดูว่าน่าสนไหมคันนี้นะ แต่ผมบอกเลยว่าถ้ามาอยู่ในร้านเรามือสอง ผมว่าลูกค้าหลายท่านให้ความสนใจสูงมาก ถ้าใครสนใจคันนี้นะ รถตัวจริงยังจอดอยู่ที่ เอส ไอ เอ นะครับสำนักงานใหญ่นะ มีมาเข้ามาเรื่อยๆ แต่วันนี้มาเป็นสีขาวก่อนนะครับ ถ้าราคามือสองเนี่ย แต่เขาบอกเลยว่าตอนนี้สถาบันการเงินยังยังไม่ support นะครับ แต่ถ้าใครสะดวกซื้อมือสองแต่เงินสดอ่ะ
ครับ
อันนี้ผมว่าได้แต่เรื่องอะไรอะไรเงี้ยเราเราไม่สามารถบอกได้ว่าอันนี้แพงจริงไหมอะไรดีไหมนะครับอันนี้ผมไม่ได้แบบรีวิวแบบ
ครับ อืม
test drive นะ แต่แค่ลองคร่าวๆนะครับในระบบนะ ก็เป็นข้อมูลที่เราเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับ
ครับ
คันแรกของเราเลยเป็นเบนซ์นะครับ คันนี้เปิดที่ สี่แสนหกหมื่น ก็ตอนนี้มันหกหกหกเจ็ด
ตอนนี้รถเหลือสามเจ็ดแล้วครับ
โอ้โห นี่ราคาปรับแล้วแสดงว่าเข้ามาหนึ่งรอบนะครับ
ใช่
แล้วตัวนี้มันได้เป็นตัวดีเซลด้วยนะจ๊ะ
ใช่
บุ๊บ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 นะครับ ก็หลักแปดอะเป็นเกรด C นะครับโก
คันนี้
สวยเลยล่ะ สวยเลยล่ะ
สภาพดีครับสภาพดีครับราคาเปิดไม่แรงด้วยฮะเพราะว่ามันถูกปรับลงมาแล้ว
ครับ มาด้าสาม
เปิดสามหมื่นเก้าถูก
อันนี้ก็ สามหมื่นเก้าหมื่น จากราคารถเมื่อก่อนก็ประมาณ แปดเก้าแสน ตอนนี้เหลืออยู่ สามหมื่นเก้าหมื่น นะครับ สายช่างสายอะไรอย่างเงี้ยว่า
เครื่องมันหกครับอ่าราคาปรับมาแล้วเหลือสามหมื่นเก้าสนใจเรียนเชิญนะ
โอเค เนี่ยมีเครื่องนะ สามหมื่นเก้าหมื่น รับประกันว่ามีเครื่องนะครับ ข้างหลังก็จะมาเป็นนั่นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมาเป็นสวิฟนะครับ สวิฟนี่ก็เหลือหลักหมื่นนะ เก้าหมื่นเก้าหมื่น ดูที่มันเป็นตัวอะไร ได้ล้อแต่งด้วยอะ
เก้าหมื่นครับคันนี้ไม่ถึงแสนนะ
L เปล่า โอเค นี่ก็เป็นตัวเริ่มต้นของ Swift นะครับ
เออ
หนึ่งจุดห้านะจ๊ะ
เออ
ก็ราคา เก้าหมื่น คันนี้ก็ถือว่าสภาพมันได้นะ ซิลฟี่แสนนิดๆอ่ะโอ้โหเมื่อก่อนมันแปดแสนกว่าเลยนะเริ่มต้นนี่ประมาณเจ็ดกว่าๆแล้วนะโอ้คันนี้เป็นเกรดดีนะ
ครับ เปิดแสนห้าพันลูกค้า
V หรือเปล่า ก็อ๋อมันโดนทางด้านหลังพวกสะโพกมานะครับคันนี้มีโดนมานิดหน่อยนะครับก็ไม่น่าจะเข้าโครงสร้างด้วย
หน้าร้านประมาณสองกลาง เราเปิดแสนแสนกับอีกห้าพัน
โอ้ อืม
แสนเศษเศษไม่เรียกแสนต้นเรียกแสนเศษเศษ
ลองดูเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับถ้าใครอยากได้รถตัวใหญ่ๆถ้าสวนกับกระแสน้ำมันอย่างนี้ก็ไม่ยากเลยติดแก๊สสามารถไปติดแก๊สได้สบายสบายอยู่แล้วกับราคาแค่นี้นะ
อืม ปีสิบสามอืม ใช่
ออปชั่นไม่ต้องกลัวนะครับ Vios อีกหนึ่งคันตัวนี้เป็นตัว
ตัว J ครับปีศูนย์เก้า
อ๋อ ผมนึกว่าเป็นเกียร์ธรรมดาโอเค
หกหมื่นแต่เกรด E นะ อย่างเงี้ยดูไม่ออก
เกรด E
เราเราดูไม่ออกว่ามัน E ยังไง
ใช่
มันก็จะมีหมายเหตุบอก
ก็ ดูในหมายเหตุอันนี้มีหมายเหตุบอกว่าขออนุญาตนะครับ
ผาหน้าคดงอใต้ฐานแบตเตอรี่เป็นสนิม
เดี๋ยวผมจะดูให้
น้ำมันเครื่องเยิ้ม
เห็นไหมครับเนี่ย
แบตเสื่อม
มันจะมีข้อมูลเราบอกนะครับในหมายเหตุอุ้ยนี่หน้าร้านขายแสนปลายอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ หกหมื่นเก้าพัน โอเคนะราคายังไงก็ได้ สวิฟนะจ๊ะ
แปดหมื่นสอง
จี เค อันนี้ก็ขวัญใจอยู่ละแต่อันเนี้ยลองดูนะเห็นไหมคือปีอะใกล้เคียงกันแต่ด้วยความนิยมของตลาดอย่างแบรนด์เขากับแบรนด์เนี้ยแบรนด์นี้มันเรียกว่าเขาคือหลักๆที่คุ้นเคยกับครอบครัวคนไทยแล้วกันนะครับก็เลยเนี่ยราคาอยู่ประมาณ
อืม
สองแสนหกหมื่น นะครับการเนี้ย แปดหมื่นสองพัน ต่างกันนิดหน่อยตามความนิยมของตลาดโอเคสภาพนี้ก็ถือว่าสวยนะโอ้ยได้ปีสิบเก้าด้วยอ่ะปีอ่ะกับรถอ่ะมันมีผล
เกรด B นะครับ
ผลจาก
เกรด B
แบรนด์ด้วยใช่แต่ตัวนี้เป็นเกรด
อืม
B นะอ่ะเป็นตัว
Okay.
S นะครับได้สีดำด้วยอ่ะ
ถือว่าซื้อได้
หน้าร้านเขาขายกันเกือบสี่สิบอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ เอ็ม จี อีกหนึ่งคันนะครับราคาลองดูนะครับรถปีสิบหกนะตอนเปิดมาใหม่มาแตะสองล้านนะหูแล้วไม่ได้
อืม
เอ เอ็ม จี ด้วยล้อเลอะเข้ามาหมดเลยนะพาสคัพเพจอะไรของเขามีหมดมันนะครับเนี่ยทุกอย่างเขามาได้หมดเลยนะ over fender เขานะนี่สภาพมันสวยอะคันนี้อันนี้เป็นเกรดแค่นี้แค่เกรด B นะอันนี้ยังเป็นเกรด
ครับ
B นะครับให้ดูดิเนี่ยโหรถเกรด B ยังสวยขนาดนี้อันนี้คือราคาอนุมัตินะครับไม่รวมค่าดำเนินการนะครับก็จะมีค่าดำเนินการ
ค่าแวต
แวตค่าขนย้ายนะครับที่มันจะแจ้งอยู่ในหมายเหตุนะครับลูกค้าลองดูนะ
และค่าบริการอื่นๆอืม เบ็ดเสร็จไม่น่าจะเกินสามหมื่น
ก็สี่หมื่นกว่าบาท
ผมว่ามันก็ไม่เกินหกแสนอยู่ดี
อืมใช่ใช่ราคาอย่างเงี้ยยังไงก็ซื้อได้อยู่ละ
ถ้าเทียบกับหน้าร้านก็แปดเก้าแสนก็ถือว่าถือว่าถูกกว่าเยอะ
ใช่ยังไงก็ซื้อได้ละ
นี่ ทะเบียนปลอม
โอเค
<laughs> ทะเบียนปลอม
ต่อไป
ถ้าคุณมองหารถมือสองไว้ใช้งาน สยามอินเตอร์การประมูลหรือ เอส ไอ เอ มีรถเข้าประมูลเริ่มต้นราคาหลักพัน มีทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เกือบ หนึ่งหมื่น คันต่อเดือน ทั้งหน้าลานและระบบออนไลน์ แต่ถ้าคุณอยากขายและไม่รู้จะขายใคร มาส่งรถเข้าประมูลกับ เอส ไอ เอ ให้ราคาสูง เพราะเรามีลูกค้ากว่า สามหมื่น ราย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้